เคยลองคิดกันเล่นๆไหมคะว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งจักรวาลกำลังจะถึงจุดจบ ทุกอย่างกำลังจะถูกเผาด้วยไฟบรรลัยเก่าเนี่ย มันจะมีที่ไหนสักแห่งไหมที่เป็นเหมือน safe zone เป็นหลุมหลบภัยสุดท้ายของจักรวาล
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ซึ่งตามคติความเชื่อในทางพุทธศาสนาเนี่ย เหมือนว่าจะมีสถานที่แบบนั้นอยู่จริง ๆ ครับ
มีอยู่จริงเหรอคะ
มีอยู่จริงครับ แล้วก็เป็นแนวคิดที่น่าทึ่งมากด้วย สถานที่นั้นมีชื่อว่าอาภัสสรภูมิ ซึ่งตามข้อมูลจากบทความวิชาการที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันคือภพภูมิที่ 20 จากทั้งหมด 31 ภพภูมิในจักรวาลวิทยาเชิงพุทธเลยครับ
งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของดินแดนที่ว่านี้กันนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เป็นบทความวิเคราะห์จากพระไตรปิฎกโดยตรงเลย เราจะมาดูกันว่าที่นี่คืออะไรกันแน่ อยู่ที่ไหน ใครอาศัยอยู่
และที่สำคัญที่สุด ทำไมมันถึงเป็นกุญแจสำคัญต่อการเกิดดับของจักรวาล และอาจจะรวมถึงต้นกำเนิดของพวกเราด้วย
โอ้โห ประเด็นสุดท้ายนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คืออภัสราภูมิเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสวรรค์หรือภพชาติหลังความตายที่ไกลตัวนะ แต่มันสะท้อนสภาวะทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง และอย่างที่บอกคือมันมีจุดเชื่อมโยงมาถึงมนุษย์เรา แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามเบสิกที่สุดก่อนเลย อภัสราภูมินี่มันตั้งอยู่ตรงส่วนไหนของจักรวาลคะ เป็นดาวเคราะห์แบบที่เราคุ้นๆกัน หรือว่าเป็นมิติอื่นไปเลย
ตามข้อมูลที่บทความวิเคราะห์ไว้นะครับ ที่นี่จะจัดอยู่ในกลุ่มพรหมโลกชั้นที่เรียกว่า ทุติยฌานภูมิ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ดินแดนของผู้ที่บรรลุสมาธิในระดับที่ 2
อ๋อ
แต่ลักษณะทางกายภาพนี่แหละครับที่น่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีพื้นดิน มีหินหรือสสารหยาบแบบโลกเราเลย
แล้วเป็นแบบไหนล่ะคะ
มันคือวิมานทิพย์ที่ลอยอยู่อย่างอิสระในอวกาศเลยครับ ตัวสสารที่ประกอบกันเป็นภพภูมินี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรูปละเอียด คือมันจะโปร่งแสง แล้วก็มีรัศมีสว่างออกมาจากตัวมันเอง
เดี๋ยวนะคะ มีแสงในตัวเองเหรอคะ แปลว่าที่นั่นก็ไม่มีกลางคืนไม่มีดวงอาทิตย์อย่างนั้นสิคะ
ถูกต้องเลยครับ ในบทความบรรยายไว้ชัดเจนเลยว่า ที่นั่นจะสว่างไสวัยอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องพึ่งพาแสงจากดาวฤกษ์ดวงไหนเลย
โอ้โห
เพราะว่าความสว่างทั้งหมดมาจากรัศมีกายของพรหมแต่ละองค์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นส่องประกายออกมาจนความมืดนี่ไม่มีที่ยืนเลยด้วยซ้ำครับ
เหมือนทุกคนเป็นหลอดไฟที่เคลื่อนที่ได้เลยนะคะ แล้วประเด็นที่บอกว่าเป็นเขตปลอดภัยจากไฟบรรลัยเก่าล่ะคะทำไมไฟที่ว่ามันเผาทำลายได้ทุกอย่างถึงไปไม่ถึงที่นั่นล่ะคะ
ในบทความเขาอ้างอิงจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคกับอัคคัญญสูตรนะครับ อธิบายว่าเมื่อถึงเวลาสิ้นสุดของยุค หรือที่เรียกว่ากัปพินาศเนี่ยจะเกิดไฟประลัยกัลป์เผาทำลายทุกสิ่ง
อืม
ตั้งแต่โลกมนุษย์เรานี่แหละครับ ทะลุขึ้นไปสวรรค์ชั้นต่างๆ จนถึงพรหมโลกในระดับแรก แต่พลังทำลายล้างของไฟเนี่ยจะไปหยุดอยู่แค่ใต้ชั้นอาภัสราภูมิพอดีเลยครับ ไปต่อไม่ได้
เหมือนมีเส้นเขตแดนที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ เป็น buffer zone ของจักรวาลจริงๆ
ใช่ครับ
มันเหมือนกับ Svalbard Global Seed Vault ในโลกเราเลยนะคะ ที่เขาเก็บเมล็ดพืชจากทั่วโลกไว้ใต้ภูเขาน้ำแข็งเพื่อเกิดภัยพิบัติร้ายแรง แต่นี่คือ Seed Vault ของสิ่งมีชีวิตในระดับจักรวาลเลย
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ บทความก็ใช้คำทำนองนั้นเลย คือเป็นคลังเก็บเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะในช่วงที่จักรวาลกำลังล่มสลาย สิ่งมีชีวิตที่บำเพ็ญบารมีมาถึงระดับหนึ่ง ก็จะหนีไฟมาเกิดรวมกันอยู่ที่นี่ เพื่อรอให้จักรวาลก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ แล้วใครกันล่ะคะ คือผู้โชคดีที่ได้ตั๋วไปอยู่ใน safe house สุดยอดแห่งนี้ แล้วที่บอกว่าอายุขัยยาวนานมาก ตัวเลข 8 มหากัปนี่มันนานขนาดไหนกันแน่คะ
เป็นระยะเวลาที่แทบจะจินตนาการไม่ถูกเลยครับ ในบทความอธิบายไว้ว่า 1 มหากัปคือช่วงเวลาที่จักรวาลหนึ่งใบ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับสลายไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
นั่นหมายความว่า พรหมในชั้นอภัสราจะมีอายุยืนยาวพอที่จะได้เห็นปรากฏการณ์แบบบิ๊กแบงและการล่มสลายของจักรวาลถึง 8 ครั้งเลยครับ
เห็นการเกิดดับของจักรวาล 8 รอบ โอ้โห แล้วโอกาสที่จะได้ไปเกิดที่นั่นมันยากขนาดไหนคะ ถ้าเทียบกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากันคะ
เทียบกันไม่ได้เลยครับ <laughs> เราบอกบทความใช้คำอุปมาว่า เป็นยอดพีระมิดที่แหลมคมที่สุด คือมันยากยิ่งกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาหลายล้านเท่าเลย
โห
ถ้าจะให้ประเมินเป็นตัวเลขแบบคร่าวๆ ก็อาจจะบอกได้ว่า มีความน่าจะเป็นน้อยกว่า 0.0000001% ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ครับ
น้อยจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วคุณสมบัติข้อเดียวที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ใครสักคนได้ไปที่นั่นคืออะไรแล้วคะ
เงื่อนไขสำคัญที่สุดตามที่ระบุไว้นะครับ คือต้องบำเพ็ญสมาธิจนจิต เข้าถึงสภาวะที่เรียกว่า ทุติยฌานหรือฌานระดับที่2ที่มีความประณีตและมั่นคงสูงสุดครับ
ฌานที่สอง ฉันว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพ สภาวะจิตตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ เหมือนตอนที่เรามีสมาธิมากๆหรือเปล่า
คล้ายๆกันแต่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับฌานแรกอาจจะเหมือนเรากำลังพยายามโฟกัสกับงานชิ้นหนึ่ง ยังมีเสียงในหัวคอยคิด วิเคราะห์ หรือพึมพำกับตัวเองอยู่
อ๋อ ที่เรียกว่าวิตกกับวิจารณ์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่พอจิตก้าวเข้าสู่ฌานที่สองเสียงพวกนั้นจะเงียบสนิทลงไปเลย มันเหมือนสภาวะที่เราเข้าโซนได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหลือแค่ความรู้สึกอิ่มเอมใจที่เรียกว่าปีติ
อืม
ความสบายหรือสุข แล้วก็จิตที่นิ่งสนิทเป็นหนึ่งเดียว หรือเอกคตา มันคือความสงบแบบไร้เสียงรบกวนในหัวโดยสิ้นเชิงเลยครับ
เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เป็นสภาวะที่จิตนิ่งและอิ่มสุขจากข้างในล้วนๆ แต่ที่ยากคงเป็นการรักษาสภาวะนี้ไว้ ให้ได้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตใช่ไหมคะ
นั่นคือส่วนที่ยากที่สุดครับ ต้องรักษาสภาวะฌานนี้ไว้ให้ได้ต่อเนื่อง จนถึงลมหายใจสุดท้าย หรือที่เรียกว่าจุติจิต คือสภาวะจิตสุดท้ายก่อนตาย โดยต้องไม่เสื่อมถอยลงมาเลยแม้แต่น้อย
อืม ต้องใช้ความเพียรสูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วพอไปถึงที่นั่นได้แล้ว ชีวิตของพรหมในชั้นอภัสราเป็นยังไงต่อคะ ที่เราคุยกันตอนแรกว่า ร่างกายเป็นแสงนี่เป็นแบบไหน แล้วเขากินอะไรเป็นอาหารคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ชื่ออาภัสราเองก็แปลตรงตัวว่า ผู้มีรัศมีซ่านออกจากกาย ร่างกายของพรหมเหล่านี้ก็จะเกลี้ยงเกลาผ่องใส ไม่มีอวัยวะเพศ ไม่ต้องขับถ่ายเหมือนมนุษย์
แล้วถ้าทุกคนมีแสงเหมือนกันหมดจะแยกความแตกต่างกันยังไงคะ
ในบทความบอกว่า ความงดงามหรือสถานะของแต่ละองค์จะวัดกันที่ความสว่างของรัศมีกายเนี่ยแหละครับ ใครที่บำเพ็ญฌานมาได้ประณีตกว่า รัศมีก็จะสว่างไสวเจิดจ้ากว่า เป็นเหมือนเครื่องบ่งบอกคุณภาพจิตภายในโดยตรง
อ๋อ ส่วนเรื่องอาหารล่ะคะ
พวกเขาไม่ได้บริโภคอาหารหยาบแบบเรา หรือแม้แต่อาหารทิพย์แบบเทวดาก็ไม่ใช่ครับ แต่พรหมเหล่านี้กินปีติเป็นอาหาร หรือที่เรียกว่า ปีติภักขาหาร
เดี๋ยวนะคะ กินปีตินี่ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ มันเป็นแค่คำเปรียบเปรยหรือว่ามันคือกระบวนการจริง ๆ คะ คือถ้าไม่สุขก็จะอดตายเลยเหรอคะ
มันคือกระบวนการจริง ๆ ในภพภูมินั้นแหละครับ ลองนึกถึงความรู้สึกที่เราอิ่มใจมากๆ จนไม่อยากกินอะไรเลย
อืม
เช่นวันที่เรารู้สึกประสบความสำเร็จมากๆ หรือมีความสุขท่วมท้นจนลืมหิวไปเลย มันคือการขยายสภาวะนั้นให้สุดขั้วเลยครับ ท่านดำรงอยู่ได้ด้วยความสุข ความอิ่มเอมใจจากสมาธิภายในล้วนๆ ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกเลย
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วในบทความยังบอกด้วยว่า พวกท่านมักจะเปล่งอุทานในใจเสมอๆว่าอโหสุขขัง ซึ่งแปลว่า สุขหนอ
เป็นชีวิตที่อิ่มด้วยความสุขจากภายในล้วนๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นสังคมของพวกท่านเป็นยังไงคะ ในเมื่อความสว่างของรัศมีกายไม่เท่ากัน มันมีการแบ่งชนชั้น มีการปกครอง มีราชาไหมคะ
คำถามนี้เชื่อมจากเรื่องรัศมีกายได้ดีเลยครับ รูปแบบสังคมของพรหมชั้นนี้แตกต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิง บทความเรียกระบบนี้ว่า ธรรมาธิปไตย
ธรรมาธิปไตย
ครับ คือแต่ละองค์ปกครองตนเองด้วยธรรมะ ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีกัน เพราะทุกองค์มีความสันโดษและมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ส่วนลำดับชั้นมันไม่ได้มาจากการแต่งตั้งหรือการเมืองครับ
หมายความว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ครับ พรหมองค์ใดที่มีรัศมีกายสว่างไสวกว่า ซึ่งเป็นผลมาจากการบำเพ็ญฌานที่แก่กล้ากว่า ก็จะได้รับการเคารพนับถือจากพรหมองค์อื่นโดยอัตโนมัติ ไม่ได้มีตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเลย
อืม เป็นระบบที่สะท้อนคุณภาพภายในอย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วมีพลังพิเศษอะไรบ้างไหมคะ ดูเหมือนจะเป็นภพภูมิของผู้มีฤทธิ์
แน่นอนครับ ในบทความระบุถึงอิทธิฤทธิ์หลักๆ ไว้ 3 ประเภทคือ 1. มโนมยิทธิ สามารถเนรมิตกายหรือสิ่งของต่างๆ ได้ด้วยใจนึก
อืม
2. อธิษฐานฤทธิ์สามารถเดินทางไปในอวกาศได้รวดเร็วเท่าความคิด และ 3. วิกุพนาฤทธิ์คือสามารถเปล่งรัศมีกายให้สว่างไสวครอบคลุมไปทั่วหมื่นโลกธาตุได้เลยครับ
อยากมีฤทธิ์ข้อ 2 มากเลยค่ะ เวลาเจอรถติดในกรุงเทพคงได้ใช้บ่อยแน่ ๆ แต่ฟังดูแล้วเหมือนเป็นภพภูมิที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ มีแต่ความสุข ความสงบ มีพลังพิเศษ แล้วมันมีความทุกข์อยู่บ้างไหมคะ หรือว่าไม่มีเลย
มีครับ แต่มันไม่ใช่ความทุกข์แบบที่เราคุ้นเคย ไม่มีการเจ็บป่วยทางกาย ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ความทุกข์ของที่นั่นเกิดจากกฎสากลของจักรวาล ที่เรียกว่ากฎแห่งไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน
แล้วมันแสดงออกมาในรูปแบบไหนคะ
เมื่อบุญหรือกำลังของฌานที่สั่งสมมาเริ่มอ่อนกำลังลง หรือใกล้จะหมด สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเสื่อมจากฌานครับ
อ๋อ
รัศมีกายของพรหมองค์นั้นจะเริ่มหม่นหมองลง วิมานที่เคยสว่างไสวัยก็จะเริ่มมัวหมอง ซึ่งนี่คือสัญญาณแห่งความตาย หรือการจุติ คือการเคลื่อนออกจากภพภูมินั้น
อ๋อ ความทุกข์ก็คือการรับรู้ว่าความสุขที่เคยมีกำลังจะจบลงนี่เอง
ถูกต้องครับ มันคือความทุกข์ทางใจล้วนๆ เป็นความอาลัยเมื่อรู้ว่าจะต้องเคลื่อนจากภพภูมิที่แสนสุขนี้ ไปเกิดในภพที่ต่ำกว่า ซึ่งอาจจะกลับไปเป็นเทวดา เป็นมนุษย์ หรือแม้กระทั่งภพภูมิที่ต่ำกว่านั้นก็ได้
โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นโลกแฟนตาซีที่อยู่ไกลตัวเรามากๆเลย แต่ฉันสะดุดกับประเด็นหนึ่งในบทความที่บอกว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับพวกเราโดยตรงเลยเหรอคะ มันเชื่อมกันได้ยังไง
ใช่เลยครับ และนี่อาจจะเป็นส่วนที่น่าทึ่งที่สุดของการสนทนาของเราในวันนี้เลย จุดเชื่อมโยงนี้มาจากอัคคัญญสูตรในพระไตรปิฎก ซึ่งบทความนี้ใช้อ้างอิงเป็นกรณีศึกษาหลักเลยครับ
เรื่องราวเป็นอย่างไรคะ
เรื่องมีอยู่ว่า หลังจากที่จักรวาลถูกทำลายด้วยไฟประลัยกัลป์ไปแล้ว และกาลเวลาผ่านไปนานจนโลกเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โลกในยุคแรกเริ่มนั้นว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเลย
อืม
จนกระทั่งมีพรหมกลุ่มหนึ่งจากชั้นอาภัสราเนี่ยแหละครับ ที่หมดบุญและจุติ หรือเคลื่อนลงมายังโลกมนุษย์ที่เพิ่งก่อตัวใหม่
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาคะ ยังมีพลังวิเศษอยู่ไหม
ๆ ในตอนแรกที่ลงมานะครับ พวกเขายังมีคุณสมบัติของพรหมอยู่ครบถ้วนเลย คือมีแสงสว่างในตัวเอง เหาะเหินเดินอากาศได้ แล้วก็ยัง
อ๋อ คือยังต้องกินอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังคงกินปิติเป็นอาหารเหมือนเดิมเลย แต่แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็เกิดขึ้น
จุดเปลี่ยนนั้นคืออะไรคะ
คือการที่พรหมเหล่านั้นได้ไปลิ้มลองสสารชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นบนผิวโลกในยุคนั้น เรียกว่าง้วนดินครับ ซึ่งในคัมภีร์บรรยายว่ามีกลิ่นหอมและมีรสชาติหวานอร่อยมาก
ง้วนดิน
ครับ เมื่อได้ลิ้มลองเข้าไปเพียงครั้งเดียว ความอยากในรสชาติก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงทำให้พวกเขาบริโภคง้วนดินนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ
แล้วผลที่ตามมาคืออะไรคะ
ผลกระทบที่ตามมานั้นชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคือ เมื่อร่างกายเริ่มรับเอาสสารที่หยาบเข้าไป รัศมีในกายของพวกเขาก็หายไปครับ
โห รัศมีเดียวกับที่ใช้วัดลำดับชั้นทางสังคมในอาภัสราภูมิเลยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าพอเริ่มยึดติดกับวัตถุภายนอก คุณค่าภายในหรือแสงสว่างในตัวก็ดับไปโดยปริยายเลย
เป๊ะเลยครับ เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมาก และเมื่อแสงสว่างในตัวหายไป โลกก็เกิดความมืดมิดขึ้นเป็นครั้งแรก จนต้องมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เกิดขึ้นมาให้แสงสว่างแทน
อืม
จากนั้นร่างกายของพวกเขาก็หยาบกระด้างขึ้นเรื่อยๆ จนต้องมีระบบขับถ่าย และในที่สุดก็เกิดความแตกต่างทางเพศขึ้นมา
ค่ะ
ในสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ นี่เป็นหลักฐานตามคัมภีร์ที่ชี้ว่า มนุษย์ในยุคต้นกัป หรือบรรพบุรุษของพวกเรานั้น สืบเชื้อสายมาจากอาภัสราพรหมนั่นเองครับ
น่าทึ่งมาก นี่มันเหมือนกับเรื่องราวการตกจากสวรรค์ในอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่เพราะการกินผลไม้ต้องห้าม แต่เป็นการลิ้มลองง้วนดินที่ทำให้เราสูญเสียสภาวะดั้งเดิมไป
ใช่เลยครับ
สรุปแล้วจากการเจาะลึกของเราวันนี้ อาภัสราภูมิจึงเป็นทั้งสภาวะแห่งความสว่างและปีติ เป็นที่พักพิงสุดท้ายเมื่อจักรวาลถึงกาลวิบัติ และน่าทึ่งที่สุดคือ เรื่องราวที่เชื่อมโยงมาถึงต้นกำเนิดของพวกเราเหล่ามนุษย์ด้วย
ถูกต้องครับ ถ้าจะกล่าวเสริมอีกนิด ภูมิเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของผู้ที่เอาชนะความอยากใน รูป รส กลิ่น เสียงสัมผัสได้แล้ว แต่ยังคงมีความยินดีอยู่ในความสุขที่เกิดจากสมาธิ ซึ่งก็ยังไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์ ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปตามกฎของจักรวาล
และในบทความก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะว่า เราไม่จำเป็นต้องรอความตายเพื่อไปสัมผัสสภาวะนี้ แต่เราสามารถเข้าถึงรสชาติของอาภัสราภูมิได้ในปัจจุบัน ผ่านการทำสมาธิจนจิตของเราสงบ และเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าทุติยฌานได้
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ขบคิดต่อนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเรื่องเล่าบอกว่าบรรพบุรุษของเราสูญเสียรัศมีในตัวเองไป เพราะการพ่ายแพ้ต่อรสชาติของง้วนดิน ถ้าอย่างนั้นในชีวิตปัจจุบันของเรา มีง้วนดินอะไรบ้างที่คอยดึงรั้งเราไว้ ไม่ให้เราได้กลับไปสัมผัสกับความสว่างภายในที่เคยมีอยู่เดิม